นะครับทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟเวดิก้าซิตี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาสอนสมัครกันนะครับทุกคนอันนี้ก็ให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับแล้วก็ตั้งรหัสผ่านไปเลย นะครับ อ่ะหนึ่ง โอเคนะครับ จากที่เราตั้งรหัสผ่านเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะต้องมาตั้งวันเดือนปีเกิดนะครับผมเราคลิกตรงนี้เลยนะครับเราก็ตั้งไปนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ สมัครนะครับอันนี้ก็มาเลือกเพศนะครับเราเป็นผู้หญิงก็เลือกผู้หญิงเลือกผู้ชายก็เลือกผู้ชายไปนะครับทุกคนจากนั้นเราก็กดยืนยันสมัครไปเลย นะครับยืนยันอีกทีนะครับทุกคน อ่านี้เราก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมไปยืนยัน whitelist นะครับที่ Discord กันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็การสมัครที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเขาบอกให้เราไปยืนยันนะครับติดต่อผู้ดูแลนะครับผมนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนะนำการ เล่นก่อนเข้าเมืองนะครับกรุณาอ่านนิดนึงนะครับผมก็กดเฮดนะครับพาหนะเออเบิกพาเบิกยาพาหนะนะครับแล้วก็ปุ่ม Ultimate นะครับ A L A A L T นะครับผมเมนูช่วยเหลือนะครับ Y ก็เมนูต่างๆนะครับผมแล้วก็ก็ตามนี้นะครับก็มาอ่านดูนะครับถ้านำทางก็ให้ทุกคนทับ จี พี เอส นะครับผมนะครับผม นะครับแล้วก็จะมีสิ่งที่ต้องห้ามทำนะครับ มีอยู่ประมาณห้าข้อก็อ่านกันด้วยนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับเราก็ปิดหน้าต่างนี้ไปแล้วก็ไปขอ whitelist กันได้เลยนะครับโอเคนะครับทุกคนเราเข้า Discord มาแล้วนะครับเรามา ที่กรอก whitelist เอ้ยกรอกชื่อ whitelist นะครับเราก็ดูตัวอย่างก็ได้นะครับตัวอย่างเขาก็มีบอกนะครับผมนี่เห็นปะ ครับตัวอย่างเขาก็มีบอกอยู่นะครับนี่กรอกนะครับชื่อของเราตามนี้นะครับผมนี่นะครับอ่ะเรามากรอกนะครับแล้วก็ นี่ไปใส่เข้าไปนะครับนี่นะครับ เราก็รอแอดมินนะครับให้ whitelist เรานะครับทุกผู้ชมนี่นะครับอันนี้คือกรอกขอ whitelist แล้วนะครับทุกคน นี่ครับแต่ละคนก็มาขอ whitelist กันนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าให้ whitelist แล้วก็สามารถที่จะ เข้าเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับผมแล้วก็มาขอ whitelist ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์กันแล้วนะครับทุกคนนะครับ เราต้องทำยังไงบ้างนะครับสำหรับเด็กใหม่ที่เข้ามานะครับผมสำหรับแรกนะครับมาตรงป้ายนะครับ กด N นะครับรับของไปเลยนี่นะครับของที่จะได้นะครับก็จะเป็นเงิน หมื่น แฮมเบอร์เกอร์นะครับแล้วก็จะมีน้ำส้มนะครับสิบขวดแล้วก็กุญแจนะครับนี่กุญแจหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะได้เครื่องซ่อมรถนะครับอุปกรณ์ซ่อมรถก็คือ ซ่อมรถเวลารถพังนะครับได้ประมาณห้ากล่องนั่นเองนะครับทุกผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ เข้าที่กระเป๋านะครับ ให้ทุกคนกด Y นะครับ เข้ามานะครับผมนี่นะครับนี่ก็ค่อนข้างสวยเลยครับ อันนี้ก็จะมีดูค่าคิดตันนะครับ แล้วก็แนะนำการเล่นนะครับผมนี่นะครับรายการ donate นะครับ จัดไม้กระชับป้องนะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามาที่กระเป๋าก่อนเลยนะครับนี่นะครับของที่เราจะได้ก็จะประมาณนี้แหละครับโอ้โหทุกคนผมบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้นี่ทำได้ค่อนข้างเหมือน FiveM กันเลยสักทีเดียวนะครับทุกผู้ชมนะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ จะเหมือน iPhone เลยนะครับท่านผู้ชมโคตรสวยเลยนะครับท่านผู้ชม ก็อันนี้ก็จะเป็นราคาราคาตลาดโลกนะครับ สามารถเช็คได้นะครับ ผมในมือถือของเรานะนะครับ ว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็เป็น Facebook รออัปเดตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโอนเงินนะครับ ผมติดต่อ เรียกช่างเรียกหมอตำรวจได้เลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลยโทรศัพท์มือถือค่อนข้างสวยเลยกันดีทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรากดไว้เข้ามาอีกทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกาชานะครับ ผมกาชาปองนะครับ ผมนี่นะครับกาชาปอง donate กาชาปองกิจกรรมนะครับ ก็สามารถที่จะมาเปิดได้นะครับ ผมถ้าใครเติม donate มานะครับ ทุกคนเอ้ยทุกคนครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผม โอเคนะครับเราเข้ากระเป๋ามาอีกทีนะครับ ผมอันนี้ก็จะเป็นกาชาปองรถนะครับ เรากดใช้ item ไปเลยนะครับ ผมเราก็จะได้รถมาคนละหนึ่งคันนะครับสำหรับเด็กใหม่นะครับ ผม นี่นะครับก็ของได้ก็ตามนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกาชาปองผู้เล่นใหม่นะครับ ผมก็กดใช้ไป นะครับอ่าเราได้ปูนมาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็คือเข้ามาเราได้ปูนเลยนะครับท่านผู้ชมนะไม่ต้องจกเลยนะเออโคตรฟลุกเลยนะครับ ผมเข้ามานะครับกาชาปองเด็กใหม่นะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นจุดร้านค้านะครับ ผมราคาซื้อของนะครับนี่โอ้โหค่อนข้างสวยเลยนะครับ ทุกคนนะครับ ก็เราเลือกที่จะซื้อได้นะครับ อย่างเช่นน้ำเปล่าพวกอาหารแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ผมแล้วก็สามารถเลือกจะซื้อได้นะครับนี่แฮมเบอร์เกอร์นะครับ ก็ซื้อไปสักอันหนึ่งอันก็ได้ท่านผู้ชม นี่ ผมบอกเลยเซิร์ฟนี้ค่อนข้างแบบ โอ้โหน่าเล่นมากทุกคนผมบอกเลยน่าเล่นจริงๆนะ คือใครไม่เล่นนี่ไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตู้ธนาคาร เอ ที เอ็ม นะครับผมนี่นะครับก็เข้ามานะครับผมนี่ฮะโอ้โหทำได้ค่อนข้างสวยนะท่านผู้ชมเหมือน FiveM เลยนะครับอ่าแล้วก็สามารถที่จะฝากแล้วก็ถอนโอนได้นะครับในมันในตู้บัญชีนี้นะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับนี่ ผมว่าดีนะทุกคน ทำได้ค่อนข้างแบบดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะป่ะ เออดูดิ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วตรงนี้นะครับผมหน้าจุดเกิดของเราก็จะมีห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำนะครับ เอาไว้อาบน้ำพักผ่อนนะครับ ผมเราต้องใช้เวลา ค่าของเรานะครับ ลดลงนะครับ เราก็มาอาบน้ำตรงนี้ได้นะครับ อยู่ที่ห้าร้อยนะครับ นี่นะครับ จุดนี้เลย นี่นะครับ อันนี้ก็คืออาบน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนั้นคือพักผ่อนนี่คือจุดอาบน้ำนะครับ เราต้องอาบน้ำด้วยนะ เออกลิ่นตัวมันจะแรงไปนิดนึง <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเบิกรถกันนะครับ ทุกคน ตรงนี้นะครับ อันนี้จุดเรียกรถส่วนตัวให้ทุกคนกด H นะครับ อ่านี่นะครับ เรียกรถของท่าน นี่นะครับแล้วก็เรียกไปเลยหนึ่งคันนะครับอ่ารถคันนี้ก็จะเป็นรถ อ่าเด็กใหม่นะครับที่เขาให้มาคนละหนึ่งคันนะครับทุกคนนี่ก็ไฟฉายนี่เปิดฝากระโปรงสตาร์ทรถนะครับนี่ค่อนข้างสวยเลยนะครับ นี่ก็ใช้งานได้แล้วนะครับสามารถนำไปทำงานได้เลยนะครับผม นะครับก่อนจะไปนะครับให้ทุกคนนะครับทับ จี พี เอส นะครับผม นะครับอันนี้ก็จะเป็นสถานที่สำเอ่อสำคัญภายในเมืองนะครับ นี่ก็จะเป็นงานอาชีพ ทำงานถูกกฎหมายนะครับผมก็จะมีงานอาชีพดังนี้เลยที่เราสามารถไปทำได้นะครับทุกคนก็เลือกงานที่เราต้องทำได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปทำงานอาชีพแรกภายในเซิร์ฟเวอร์นี้กันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับงานอาชีพนี้นะครับก็จะเป็นงานอาชีพเก็บทุเรียนนะครับนี่ก็คนก็มาเก็บค่อนข้างเยอะเลยครับท่านผู้ชมก็ให้ทุกคนเดินมาตรงต้นทุเรียนนะครับแล้วก็กด N เก็บได้เลยนะครับ งานอาชีพนี้นะครับต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าทุเรียนหนามมันแหลม โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ทุเรียนมาแล้วนะครับหนึ่งลูกนะครับผมสำหรับงานอาชีพเก็บทุเรียนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูงานอาชีพต่อไปกันเลยนะครับโอเคนะครับผมสำหรับงานอาชีพนี้นะครับก็จะเป็นงานอาชีพเก็บสับปะรดนะครับเราก็เดินมาตรงนี้แล้วก็กด X เก็บได้เลยนะครับผม นะครับงานอาชีพค่อนข้างเยอะนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะทำก็ทับ จี พี เอส ดูนะครับไปงานอาชีพนั้นนะครับหรือว่าเราจะฟาร์มทีเดียวแล้วก็ไปขายทีเดียวได้นะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้ก็จะเป็นตลาดโลกนะครับเราก็กด N นะครับ เข้ามาดูนะครับนี่นะครับก็จะมีของที่เราฟาร์มมาแล้วก็มาขายที่ตลาดนี้ได้เลยนะครับจะมีพวกข้าวส้ม แล้วก็สับปะรดนะเอ้ยแล้วก็สับปะรดแล้วก็น้ำผึ้งแล้วก็ทุเรียนนะครับผมก็นะครับ ก็ตามนี้นะครับเราก็มาขายได้เลยที่นี่นะครับอย่างเช่น สับปะรดนะครับเราก็ขายไปนะครับนี่นะครับเราได้มาสี่สิบบาทนะครับต่อหนึ่งลูกนะครับ นี่นะครับผม ผมใช้เท้าขายไปเลยนี่เราได้มา หนึ่งร้อย ห้าสิบแล้วนะครับผมก็นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับจุดนี้นะครับผมก็จะเป็นร้านเปลี่ยน skin นะครับผมนะครับร้านเสื้อผ้านะครับผมก็ทับ บี ยู วาย นะครับนี่นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกเสื้อผ้านะครับผมนี่ ก็คือ skin นั่นแหละทุกคน นี่นะครับเราสามารถเลือก skin ได้นะครับนี่เห็นปะ หล่อๆเท่ๆเลย นะครับมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ นี่ ค่อนข้างเท่นะครับนี่ก็ค่อนข้างสวยนะครับผม เราซื้อก็ซื้อไปตรงนี้นะครับผม แต่ตอนนี้เงินไม่พอนะครับผมก็ถ้าใครมีเงินประมาณ หมื่นห้าพัน ก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับร้านเปลี่ยน skin นะครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เลเบลแล้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นบันไดมานะครับทุกคน นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดสร้างของนะครับผมก็เข้ามาดูได้นะครับนี่นะครับตามนี้เลยนะครับผม มีสนับนะครับไม้เบสบอลไม้กอล์ฟนะครับคาตานะนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นครับของ story นะครับผ้าห่อศพแล้วก็พวกปลอกแขนนะครับปืนยิง stun นะครับผมก็มาดูได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์แก๊งนะครับผม ผ้าพันแผล บูปินนะครับบูปินนี่ต้องใช้นะครับเพราะว่าจะต้องเอาไป craft อาวุธนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นมาด้านบนกันนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นล็อกเกอร์นะครับ ล็อกเกอร์ก็คือเอาไว้เก็บของนั่นเองนะครับ กด N ครับ เข้ามาดูนะครับ เราสามารถเอ้ยสามารถที่จะเก็บของได้เลย เพราะว่าเขาให้กุญแจมาแล้วนะครับ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เลเวลนะครับผม โอเคนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นร้านขายรถนะครับ ทุกคน เราก็มาดูนะครับ สามารถดูรายละเอียดรถได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราเลือกไปก่อน เลื่อนไปก่อนนะครับ รถคันไหน อันนี้นะครับจะเป็น อาร์ สามสิบสอง นะครับผม รายละเอียดรถนะครับ ดูได้ตรงนี้นะครับผม ราคาอยู่ที่ ประมาณ ห้าแสนเงินเขียวนะครับผมเนี่ยก็สามารถซื้อได้นะครับยืนยันซื้อตรงนี้นะครับผม นี่นะครับรถค่อนข้างเยอะนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับมีแต่ซุปเปอร์คาร์มอเตอร์ไซค์ก็มีนะ ราคาก็ประมาณนี้นะครับไม่แพงเฮ้ยมี จี ที อาร์ ด้วยทุกคน อยู่ที่ เจ็ดแสนนะครับ จี ที อาร์ สามสิบห้า นะครับผม ผมว่ามันค่อนข้างสวยนะสีเหลืองดูดิ เออเป็นรถแรก็ว่าได้นะครับผมก็มาซื้อได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูนี้นะครับให้ทุกคนกด H เข้ามานะครับมันจะมีท่าทางโปรโมทแล้วก็จะมีปรับไมค์นะครับแล้วก็แฟชั่นผู้เล่นใหม่นะครับ
เสร็จเสร็จยังพี่เสร็จยังพี่
นี่นะครับ อ่ะใส่แฟชั่นผู้เล่นใหม่แล้วนะครับทุกคนมันจะขึ้นบนหัวประมาณนี้นะครับ
เสร็จเสร็จยังพี่
ก็จะมีกระเป๋า skin แล้วก็ยกเลิกท่าทางทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็นท่าทางโปรโมทนะครับผม อ่าท่าทางโปรโมทก็คือท่าทางโปรโมทของเซิร์ฟเวอร์นะครับผม มัน <laughs> ก็ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวทุกคนดูดิ เออ แล้วถ้ายกเลิกแล้วก็ เลิกตรงนี้นะครับ อันยกเลิกท่าทางก็คือหายไป มันไม่หายทุกคน
เสร็จยังเสร็จยัง
มันติดมาเลยว่าเฮ้ยทุกคนดูดิมันติดมาเลยอะคือไม่เป็นไรนะครับผมก็เหมือนเรายกเก้าอี้ยกป้ายของเซิร์ฟเวอร์นี้มานะครับผมก็ โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ก็สามารถ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนปิ๊งๆให้ช่อง bmk กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมก็สิ้นเดือนนี้ก็ปิดรับงานแล้วนะครับทุกคนก็เจอกันอีกเดือนหน้านะครับผมน่าจะเป็นเดือนกันยานะครับ นะครับปิดงานทั้งเดือนเลยนะครับผมก็ใครอยากจะจ้างงานก็สามารถติดต่อได้ที่เพจแล้วก็ที่ Facebook ส่วนตัวได้เลยนะครับผมตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย
Getting live. Getting live.